สวัสดีค่ะ วันนี้ ทำ ซุปเห็ดนะคะ ทุกคนซุปเห็ดเข็มทอง เมนูทอดไก่นะคะ จะแห้มไปหน่อยลูกหลานเอ้ย ทอดกรอบ อันนี้ก็ต้มไข่เราทุกคนเมนูต้มไข่เรานะคะ กินง่ายๆเด้อวันนี้ ลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ทุกคน เป็นผักแกมของเรานะคะ แซ่บๆด้วยกันจ้า อ่า จัดเลยค่ะ สวัสดีเป็นทางการค่ะ พี่น้องของเรานะคะ พี่น้อง เอฟ ซี พี่สาวน้องสาวลูกๆหลานๆทุกคน มากินข้าวด้วยกันเด้อทุกคนผ่านมาก็มากินนะคะ เมนูไทยของเราอันนี้แหละลูกๆหลานอันนี้ก็ซุปเห็ดอันนี้ก็เป็น ทอดไก่เรานะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกประเทศเด้อทุกเมืองทุกคู่ทุกคนทุกกำลังใจที่ติดตามย่ามาโดยตลอดนะคะเป็นกำลังใจปู่ย่าตายายตลอดมานะคะ ร้อนลูกหลานร้อน อ่าแล้วก็พี่น้องต่างชาติของเราด้วยเด้อ Thank you Hello my friend Thank you everyone Thank you Thank you so much ทานอาหารด้วยกันนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเพื่อนๆฝูงต่างชาติของเรานะคะ Thank you Thank you มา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  กินง่ายๆวันนี้ค่ะ ขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวของเราทุกคน แซ่บๆด้วยกันเด้อ อากาศก็ร้อนทุกคนวันนี้ร้อนมากเลย อันนี้เป็นเมนูก้อยเห็ดลูกหลาน ก้อยเห็ดซุปเห็ดเราอะ แซ่บๆขาดไม่ได้ สองสามวันกลับมาสุกเชียว ทอดไก่ก็จะ <laughs> เหลืองคักลูกหลานเหลืองจนแห้ม กรอบคัก ผักแห้งก็ให้ดี แกงใส่เห็ด ใส่เห็ดลูกหลาน แกงใส่เห็ดใส่อันไม้แล้วหอมหอมแซ่บ กินกับตำมักทั่วก็แซ่บผักแห้ง อันนี้เป็นผักแค่ทอง อันนี้เป็นผักแค่ทองลูกหลาน กินแล้วมันจะเป็นยาเด้อแก้ความดันได้นะคะทุกคน บางบางท่านเพิ่งก็บ่ชอบกินเนาะมันจะออก หมิ่นๆคาวๆอ่ะ ถ้ากินได้มันเป็นยา แต่บ้านย่าก็ปลูกสะหางไว้เต็มเลย ต้มไข่ ต้มไข่กินกับน้ำอันซีอิ๊ว อากาศวันนี้เอาคือมือฝนจะตก มืดครึ้มครึ้ม ตกก็คงสิหายเย็น นก นกพิราบมันมากินข้าวลูกหลาน เริ่มเป็นหน้าบ้าน อืม ฮ้อนก็ฮ้อนลูกหลาน ย่าก็สิลุยหลังกองโตเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องลูกๆหลานๆ เอฟ ซี อยู่เมืองไทยเมืองลาวทุกเมืองทุกกำลังใจเด้อทุก ตำหนุนเนาะค่ะ ดีใจมากๆเลยที่มีลูกหลานให้กำลังใจเนาะ แล้วก็พี่น้องชาวอังกฤษของเรานะคะ อินโดนีเซียฝรั่งเศส แล้วก็พี่น้อง จากอัน ญี่ปุ่นด้วยนะคะ Thank you thank you Hello my friend thank you everyone thank you thank you so much นะคะ Thank you thank you ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อลูกๆหลานๆพี่น้องทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจเนาะ ให้ได้ทั้งคลิปต่อไปค่ะ ลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านทุกคู่ทุกคนนะคะ ใจดีมีเมตตา เบิ่งแยงเนาะ ถ้า เขารักเราเพิ่นก็มาเบิ่งเรากดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วก็ดีใจนะคะ ทุกคนนั่นแหละคือว่า เอฟ ซี ที่น่ารักใจดีมีเมตตากับกับเราช่วงนี้มันก็ ช่วงโควิดเนาะ ลูกๆหลานๆบางท่านเพิ่นก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหลายโอ้ยหลายคนนะคะ ทุกคน ขอบขอบคุณมากจ้าเว้าหลายปัดยาวไปเรื่อยยากอะไร ของหุ้มอันสับปะรดของย่าทุกคน อันนี้เป็นเถียง นาน้อยรีสอร์ท <laughs> พักของปูนะคะ